สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย วันนี้พรและสามีนะคะ มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัย ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ ที่จะมาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ ซึ่งอันดับแรกนะคะ เราต้องเสียค่าเข้าชมท่านละ ยี่สิบ บาทค่ะ และดิฉันลองสอบถามแล้วนะคะ โดยพื้นที่เนี่ยกว้างมากๆเลย ดังนั้นนะคะ เราจึงตัดสินใจในการเช่าจักรยานค่ะ หรือท่านใดสะดวกจะเดินชมหรือว่านั่งรถราง อันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวกของทุกท่านเลยนะคะ ดิฉันต้องยอมรับจากใจเลยนะคะ ดิฉันเพิ่งมาเที่ยวครั้งแรก อุทยานประวัติศาสตร์ประทับใจดิฉันมากค่ะ ดิฉันมาในวันที่ฝนตกพรำๆนะคะ บรรยากาศในวันนี้คนน้อยค่ะ แต่ว่าบรรยากาศโดยรวมนะคะ ประทับใจดิฉันมากเลยค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าที่นี่สะอาดมากๆเลยค่ะ มองไปที่ใดนะคะ ก็เขียวชอุ่มนะคะ ดูบรรยากาศชื่นอกชื่นใจค่ะ วันนี้พรเลยเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดอยากมาท่องเที่ยวนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย รับรองว่ามาแล้วประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนกลับนะคะ คุณสามีนะคะ ก็ไปสุ่มกาชานะคะ ได้ตุ๊กตาหนูดินเผานะคะ น่ารักเลยทีเดียว ทริปนี้ประทับใจมากเลยค่ะ แล้วเจอกันทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ